โอ้เบียดกองดินเราเฟยเอ้ย เอ็งทำแต่อะไรหรอก อันนี้ โอ้ เจ็บเปยอีกแล้ว กันแปรดิ สวัสดีครับสวัสดีไปยัง FC ทุกท่าน FC เขามาอยากเห็นอ๊อดดั้มซิ่งจัดให้ ครับมาแล้วครับไปเจ๊เขียวโบกไปเจ๊ก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับ อยู่หน้างานแปลงครับวันนี้นะ เสียบเปยเสียบเปยดูเสียบเปย แสบดัก ลงลึกๆลงลึกๆแปดแปดนี่ GXZ ครับ270คันนี้เป็น FXZ นะ เครื่องยนต์ 6HE 195ครับแต่ไปเปลี่ยนปั๊มใหญ่เป็น 6HL แล้วครับ200กับอีก5แรงม้านะ โอ้เบียดกองดินเราเฟยเอ้ย เอ็งทำแต่อะไรหรอก อันนี้ โอ้ เสียบเปยอีกแล้ว กันแปรดิ เสียบเปยจัดให้ครับ เล่นทายากแล้วนะโอ้ยดูแขนดำสงสารแขนดำ จวด เรียบร้อย เอา โอ้แรงวะเนี่ยนะ แรงจริงๆครับ ดูไปแล้วแรงจนสองเผาอยู่นะ ดันดินนี่ต้องยกให้เข้าเลยนะ ยัดเข้าไปครับ แต่เต็มแล้วนะ น่าจะถมถึงนี่ ถึงแนวนี้ครับ เราจะยัดมุมนี้ให้เต็มก่อน เสียหวานครับมาแล้วครับ นี่บอกเสียหวานตรงนี้ เอาหน้าเข้ามาเลยหนู โอ้ เอาตรงไหนครับตรงนี้ป่ะ เอามาดิ
เลยจะได้ขึ้นบน
ครับ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มามามา มามามาไปนู่นเนี่ยเอา ไปกับไป <laughs> อ๋อ อันนี้เกียร์เร็วดูเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ เสียหวานเสียหวาน นี่สดนะ ซื้อมาก็สดครับ รถก็สดดีดูคัสซีดูคัสซีโอ้โหสุดยอด เลี่ยมเลยนะคัสซีนะ เป็น J5 นะ 8C ปั๊ม ตัวใหม่เลยครับ รีด พลังมาได้235แรงม้า แรงจัด โอ้ ว้าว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  สวัสดีนะครับสวัสดีไปยัง FC ทุกท่าน FC ขอมาอยากเห็นอ๊อดดั้มซิ่งจัดให้ <laughs> ครับมาแล้วครับปาเจ๊กเดี๋ยวโบกปาเจ๊กก่อน ครับ เขียวมะนาวเขียวมะนาว 8C มาเลยมาเลย <laughs> หวัดเดียว ครับ เดี๋ยวโบกปาจิก ตรงมาตรงมาซ้ายขวาตรงมา <laughs> แน่เบี่ยงไปไหนอีกเนี่ย โอ้ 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 8C 8C เห็นเป็นเกือบทุกคันนะคันนี้นะ จะซึมครับ ฝาหลังเครื่องนะ สวยงาม ไปไหนหนู <laughs> โอ้ เดี๋ยวยัดมุมนี้ให้เต็มทีนี้ โอ้ อย่างแรงอย่างแรง สงสัยจะได้เจ้าเป้ยอีกวะนี่ ขวาลงมาเดิมนะ รถไถนี่ก็เสียชาก็ระดับอาจารย์นะ เข้าที่ครับ จอดชึก อ่ะ โบกผู้จัดการโบกผู้จัดการ เสียจอยเสียจอย ไปไหน โอ้มอไซค์ก็พอมอไซค์ ไปนู่นวะ โอ้ เออ ฮะ นี่ ไล่จากนี่เหรอ ไล่ระดับ ยัดมุมก่อน มุมบน เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ดินสวยเลย โอ้ดินสวยละดินทรายแดงๆเขาผสมมาครับ โอ้ฝุ่นนะ โอ้ดินงาม จันไรในนุ่มเจ <laughs> เอาอีกแล้ว จบที่เราเบาที่สุดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนดราม่าอีก มานี่มานี่ เนี่ย นี่ นี่ โอ้ไปยัดมุมอีกเลย เอาไปก็ไปโอ้โอ้ นุ่มเจนุ่มเจ ขอสามชาสักสามชุดหน่อยนี่ <laughs> รถนะหนูระวังรถมึงหมุนไป โอ้รถเยอะนะ ทางเส้นนี้ก็รถเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ จันไรเจ อะไร <laughs> โอ้โห มา ไล่ครับไล่ขึ้นให้เต็มนะเอาระดับตรงนี้ไปเลย <coughs> นี่ไล่ระดับด้วยเสียชาเสียชา ไปไหนเนาะบัดนี้ ไปไหนมาเนี่ย เอา จวด ยัดมุมครับยัดมุม เสียบพงเสียบพง เรียบร้อยครับเอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ